นี้เราจะมาอ่านมังงะเรื่องวันพีซกันนะครับ วันพีซฉบับคู่รักกันนะครับ ยังไงก็ผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อายา ฉันเมาเครื่องดื่มน้ำแล้ว แล้วมีความสนุกสนานการสนทนา เฮ้ย คุณก็แค่กังวลกับเรื่องกินแค่นั้นแหละ ไม่สังเกตเห็นฉันบ้างเลยสักนิดเดียว ไม่มีบริการที่ว่างไม่รู้เลย โอ้ ทันจิ อาหารเสร็จแล้วหรือยัง เสร็จแล้ว โอ้ มารวมกันอยู่ตรงนี้นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันรู้ นี่คุณพูดอะไรในวันปีใหม่เด็กเด็กเสมอ เด็กอะไรกัน มีอะไรงั้นเหรอ ป้า นี่เราจะบอกนะว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แล้วไหนแล้วเราต้องเป็นกังวลด้วยนะเนี่ย คุณนี่นามิน้อยอร่อยที่สุดแล้ว แม้อร่อยจริงๆด้วยนะเรา แต่ว่า เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำบ้าอะไรกันเนี่ย <laughs> อะเราตอนหน้านี้เราทำอะไรไปนะเนี่ย นี่เธอโอเคไหมเนี่ย ใช่ ฉันคิดว่ามัน แต่ว่าฉันน่ะ คิดว่า มองซ้ายมองขวา นี่ฉันมีความลับจะบอกนาย นายมาทางนี้ให้เงียบๆงั้นเหรอ นี่ลูฟี่มานั่งตรงนี้สิมานั่งตรงนี้สิ เมื่อใช่ แม้ว่าเรา ลูฟี่มานั่งตรงนี้สิ ตรงนั่งตรงนี้เหรอตรึบ เออขอบคุณนะ ที่ฉันต้องพูดก่อน เมื่อฉันพูดไปแล้ว ฉันก็ต้องมีความรับผิดชอบประมาณ ฉันรู้สึกว่าบางทีพวกเขาเหล่านั้นก็ดูโอเคนะ ในตอนนั้นฉันแค่ไม่เข้าใจว่าคุณจะไปถึงยอดภูเขาเมื่อไหร่ แต่ว่านะ เท่าที่ฉันได้ฟังหัวใจของคุณ มันมากพอแล้วที่จะทำให้ฉันยกหัวใจให้กับคุณ สวัสดีครับ จบแล้วนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นแบบไหน ไว้รับติดตามชมกันนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ